สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนีกรแสงงาม รหัส 541128091 วิชาเอกชีววิทยาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์ง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ คือการลำเลียงน้ำของพืชค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองในวันนี้นะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กระดาษที่ตัดเป็นรูปดาว6แฉกนะคะ 2. ไม้จิ้มฟันค่ะ 3. น้ำเปล่าค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ ดิฉันก็จะนำกระดาษ6แฉกที่เราตัดได้แล้วนะคะ มา พับเข้าตามมุมของมันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราพับกระดาษเข้าตามมุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะนำกระดาษไปใส่ในถ้วยที่มีน้ำแล้วนะคะ ให้ลองจับตาดูดีๆนะคะ อย่าคลาดสายตานะคะ ค่ะสำหรับการทดลองต่อไปนะคะ ดิฉันมีไม้จิ้มฟันประมาณ7ไม้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำไม้จิ้มฟันทั้งหมดนะคะ มาหักครึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไม้จิ้มฟันทั้งหมด ไปเรียงเป็นรูปดาวนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียม ไม้จิ้มฟันให้เป็นรูปดาวได้แล้วนะคะ เราก็จะหยดน้ำลงไปนะคะ ให้เพื่อนๆลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะสังเกตได้ว่าไม้จิ้มฟันนะคะ เริ่มมีการแตกตัวและขยายตัวไปเรื่อยๆค่ะ คล้ายๆกับดอกไม้ที่เริ่มใกล้ๆบานออกไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อทิ้งไว้สัก ระยะเวลาหนึ่งนะคะ มันก็จะกระจายออกไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ จากการทดลองทั้งสองการทดลองนะคะ ผลที่ได้คือ ดอกไม้กระดาษและไม้จิ้มฟันจะค่อยๆบานออกจนดูเหมือนการบานของดอกไม้ค่ะ จึงสามารถสรุปได้ว่า เหตุที่ดอกไม้กระดาษและไม้จิ้มฟันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นั้น เพราะน้ำซึมเข้าไปในเยื่อกระดาษหรือเยื่อไม้ ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันของการลำเลียงน้ำของพืชค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
생각대로 change Girls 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 나를 따라 change 모두 다 change 모든 걸 change.